เป็นการตื่นตีสามที่คุ้มค่ามากๆนะครับ ได้ทั้งวิดีโอภาพสวยความอร่อย ตื่นตาตื่นใจ ไปดูกันเลยครับ อันนี้เมนูอันนี้เมนูอะไรจ๊ะอย่างนี้
อันนี้ปากหม้อไข่ ปากหม้อไข่
แซลมอนไข่เนาะอ่า
แบบสุกหรือแบบเอาแบบลาวาแบบนี้
น่ากินมากเลยค่ะ
สวยจริงๆรักษาไว้ไหมเนาะ 30ปีแล้ว
ค่ะ แม่น แม่นแม่นแม่นส่วนมาก
ครับผมแม่ซื้อยังครับซื้อเหรียญอะไรครับ
อัน
คุณแม่ชิ
เขาฮ้องอะว่ายายพา ยาย
แม่ยายพายายพาเนาะ
จ้ะยายพายายพา
ยายพา
ปากหม้อยายพา
อ่ายายพาอ้าวสวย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 
อันนี้ปากหม้อไข่
ตีสามสี่สิบห้านะครับ มาถึงแล้วครับ นี่ครับตีสามสี่สิบห้านะครับ ไปดูกันเลย ที่ตลาดท่าแร่นะครับ พ่อค้าแม่ค้าขยันขันแข็งมากๆครับ เนี่ยจะบอกว่าตั้งแต่ตีสองตีสามก็เริ่มมีมาขายกันแล้วครับ ไปชมกันเลย
ใช้ผักหญ้าไว้เลยได้
อืม ผักอะไรครับแม่อันนี้
กันจอง
ก้านจองเนาะอ๋อขอบคุณครับ สวยจังเลยมีปลาท่องโกก็มี <laughs> คาถานะคุณยายครับ
จ้ะ
ปาท่องโก๋อ้อเช้า ไม่น่าเชื่อเลย นี่แหละ อันนี้แหละอานี่ไงคุณแม่เนี่ยเอออ๋อขายแต่เช้าจริง ๆ นะครับเนาะนึกว่าพูดเล่นตีสามขายแล้วอาขายยังไงจ๊ะคุณแม่
กล่องละยี่สิบค่ะ
กล่องละยี่สิบเนาะ
ค่ะ
อันนี้ปากหม้อ
อันนี้เมนูอันนี้เมนูอะไรจ๊ะอย่างงี้
อันนี้ปากหม้อไข่ ปากหม้อไข่
แซลมอนไข่เนาะ
ปากหม้อ
ปากหม้อธรรมดา
จ้ะปากหม้อธรรมดายี่สิบบาทค่ะ
เออ
ยี่สิบบาท นี่ขายตั้งตีสามหรือว่าเพิ่งขายครับเนี่ย
อ่า ก็ตื่นมาก็ตีสองตีหนึ่งค่ะตีหนึ่งค่ะ
ตีสองกว่าเนาะ ตีหนึ่งเลยเปล่าแม่เออ
ตีหนึ่งกว่าตีหนึ่งตื่นมาเตรียมของมาพัดเนื้อมาทำน้ำจิ้มค่ะ
เออครับผมขายมาจักปีแล้วครับนี้
อ่า เดี๋ยวบ่แม่นเกือบ30ปีแล้ว
30ปีเนาะครับเนาะ
ตั้งแต่ตั้งแต่พ่อแม่สอนให้ตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีนะ
อ๋อ 20กว่า
นี่ก็ห้า
ตั้งแต่อายุยี่สิบปีเนาะ
ปีนะครับ
อืมยี่สิบกว่าปีแล้วก็ออก
ได้ครับอา
ครัว
ได้โอกาสเลย มาแต่เช้า
เลิกเลิกขายกี่โมงคะหรือว่าขายหมดก็เลิก
จ้ะ
มาบ่ขายตอนแรกเนาะขายตอนเช้าเนาะ
แม่น
เห็นมีหลายร้านอยู่ค่ะ
มีหลายร้านอยู่ค่ะ แต่มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ลง ตอนแลงก็มีค่ะ ตอนบ่ายอยู่หลังร้านทองค่ะ
อ๋อ
อยู่หลังร้านทองเพิ่นก็มีมาอยู่ค่ะ
แต่เฮานี่30กว่าปีแล้วแม่เนาะ
แม่น
อา
ตั้งแต่พ่อแม่สอนให้
สูตรมาสูตรมาแต่ไสอะดั้งเดิมหรือใดครับเนี่ย
แม่ ของแม่เพิ่นเป็นคนเวียดนาม
อ๋อมาแต่สูตรไปนำแม่นเนาะครับเนาะอันเก่าแก่
แม่นพ่อแม่เป็นเวียดนามค่ะจ้ะพ่อแม่เป็นเวียดนามเพิ่นก็สอนให้
อ๋อ อาได้มาเห็นแล้ว
สอนให้หลายอย่างอยู่อาหารเวียดนามน่ะพวก แบว
อะไรนะครับ
แบง แบงแบว
แบ่งแบว
แบงเบล
แบงแบวก็มี แบงดุ๊กก็มี
ไม่ ช ชื่อแปลกดี
แบงบุ๋น
แบ่งบุ๊ก แบ่งแบว
แบงดุ๊กนี่มันจะเป็นเหมือนห่อใบตองแป้งแบบนี้เลยจ้ะ
แบ่งดุดอ๋อ
แบงดุ๊กจะไส้แบบนี้
อ๋อแบ่งดูด
แบงแบวมันจะเป็นแผ่นกลมๆ
ขอ ขอชื่ออีกทีนะ เรียกว่าอะไรนะครับ แบ่ง แบ่งดุด แบ่งแดวเปล่า?
แบงดุ๊ก แบง แบงแบว
แบ่งดุด แบ่งแบว อ๋อ ขอบพระคุณครับ
เออ แล้วก็มีโอ๊ย
อา
หลาย แบง
เออ
แบงไต้แมวแบง
เสียดายบ้านเราบ่เห็นเนาะแม่เนาะ
แม่น
แต่
เออ
มันคนเฮ็ดยาก
สมัย
มันเฮ็ดยากไง
อ้าว
อีกอันหนึ่งให้แป้งใสๆ เพิ่นสิคั้นแป้งใสๆคล้ายๆแป้งสิงคโปร์นี่
เพิ่นเอิ้นว่าหยังครับอันนั้น
แบงไต้แมว
หนึ่ง น
แบงไต้แมว
เออ
เออ
ตั้งแต่แม่อ๋อ
อัน ขนม อ่า ขน ขนมเล็บ ขนมมือแมวแบบนี้มันจะใสๆ
โอ้ เป็นตารักษาไว้เนาะแม่เนาะ
ผัดอันนี้จ้ะ ผัดอันนี้กับหน่อไม้ค่ะ
อ๋อโอเค
เห็ดหูหนู ไส้มันน่ะนะ
เออ มีเรื่องราวเยอะแยะเลยเนาะ คนไม่ทราบ
เยอะ
อา
แต่มัน มันเฮ็ดยาก มันบ่ค่อยมีไผเฮ็ด
ครับผม อา
แต่ถามว่าเฮ็ดเป็นบ่เป็น แต่มันบ่ได้ค่อยมีเวลา
ครับ คุณแม่ชื่อหยังครับ ชื่อเล่นก็ได้ครับ
อัน
คุณแม่ชื่อ
เขาฮ้องอะว่ายายพา ยาย
แม่ยายพา ยายพาเนาะ
จ้ะยายพา ยายพา
ยายพา
ปากหม้อยายพา
อา ยายพา อ้าว สวย ๆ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 
อันนี้ปากหม้อไข่ ปากหม้อไข่ดาวก็มี
อา
แล้วก็ปากหม้อใส่ข้าวเกรียบก็มี ข้าวเกรียบแบบ
เอาล่ะ
เด้เป็นแผ่น
อ๋อมีหลายแบบเลย
มีหลายแบบ มีหลายแบบ มีหลายแบบให้กิน
นี่บ่เห็นคุณพ่อกับคุณแม่เห็นก็ โอ้ ขยันเนาะพ่อเนาะ
นะจ๊ะ
ได้เลยครับอ๋อ
ถ้างั้นเอาเป็นปากหม้อไข่ดาวใช่ไหม
เพิ่มอีกที่หนึ่ง ใช่ ๆ เออ คุณแม่กำลังทำ ขอได้เลยเด้อ รบกวนน่ะลูกหลาน
ได้ได้บ่เป็นหยัง
ดีใจมากเลย เจอพอดี
เอาปากหม้อไข่ดาว
มา บ คนยังบ่หลาย
อันนี้ปากหม้อไข่ม้วน
อ๋ออันนี้ปากหม้อไข่นวล
อัน อันนี้คืออะไรครับ?
ไข่ ไข่ ปากหม้อไข่ม้วน
ไข่ม้วนใช่ไหม อย่างงี้ไข่ม้วน
ค่ะอันนี้ไข่
ม้วน
ถ้าอย่างงี้ล่ะครับ
ม้วน
อันนี้คือ
อันนี้คือ อันปากหม้อธรรมดา
ธรรมดา อา นี่ อย่างงี้ อย่างงี้คือปากหม้อธรรมดานะครับ
จ้ะปากหม้อธรรมดา
แต่ถ้าอันนี้คือปากหม้อไข่ม้วนเดี๋ยวมีไข่ดาวอีกใช่ไหมคุณแม่
หม้อไข่ม้วนค่ะ มีค่ะ เดี๋ยวจะทำให้
อา ถ้า ถ้า ถ้าเปิดเป็นไข่ม้วนราคาเท่าไรจ๊ะ ถ้าอย่างงี้
ยี่สิบบาทค่ะ
เหมือนกันบ่ อาถ้าธรรมดาเท่าไรจ๊ะอันนี้?
ค่ะ อันนี้ธรรมดายี่ ยี่สิบบาทคือกัน
คือกัน เอาขึ้นราคาคือกัน
ได้ได้กี่ชิ้นคะอันนี้
อันนี้ได้สอง อันนั้นได้สี่
คือกัน
อ๋อ
ค่ะ แต่มันก็สิใหญ่กว่านะ ชิ้นมันสิใหญ่กว่า
ไอ้ ออ อา เรามีอะไร อันนี้ เอานี้เพิ่มอีกอะ แล้วก็ไข่อีกอะ
แล้วเอาอันนั้นอีกอันนึงแล้วก็เอาไข่ดาวอีกอันนึง
ใช่แล้วก็เนี่ย ย เออ เอา ขออนุญาตนะ กินจริง ซื้อจริง ถ่ายจริงนะครับเด้อนี่ เออ แต่บรรยากาศมาเช้าคนยังบ่หลายแม่เนาะ ขออนุญาต เออ
หายเลย
ทางนี้มีอะไรบ้างนี่เยอะแยะเลย เออ
ตอนนี้มีหมี่ค่ะ มีหมี่ซักค่ะ
อ้าว
แม่เคยเห็นนั่นน่ะ
แล้วก็จะทำปากหม้อไข่ดาว
แต่จังไหนกับเทศกาลนี่แต่คนก็สิมาถ่ายหลาย
เนาะแม่เนาะถ่ายโลดครับ
เทศกาลแห่ดาว
ปากหม้อไข่ดาว
อันนี้เรียกว่าปากหม้อไข่ดาวนะแม่เนาะ
อันนี้ธรรมดา เดี๋ยวเดี๋ยวปากหม้อไข่ดาวกำลังจะทำ
เนี่ยกำลังจะใส่ในมือนี่แหละ ไข่เตรียมตัวแล้วนะครับ เอาล่ะครับ อาจารย์หลบเลย อึ๊บ นี่เลย ปึ๊บ ลงแล้วอย่างรวดเร็ว เอาล่ะ อันนี้คือธรรมดาใช่ไหมแม่เมื่อกี้อา
จ้ะอันนี้ธรรมดาค่ะ
นะได้ครบแล้วนี่เหลือสุดท้ายได้สามอย่างเลยอาเพิ่งรู้ว่าธรรมดาละ
ธรรมดา
เอาไข่ม้วนอีกอันนึงเดี๋ยวรอ
จ้ะไข่มุก
ขายถึงประมาณ8โมงเช้าแม่เนาะ
จ้ะแปดโมงกับครบ
มา9 โมงได้กินบ่นี่9โมงคันมายัง
เก้าโมง กะถ้ามันเหลือนะ
บ่มั่นใจเนาะ
บ่มั่นใจเพราะว่ามันก็แล้วแต่มือคนหน่อยคนหลาย
แต่คัน 8โมงได้ยังได้กินนะ
คนหลาย
เทศกาลส่วนมากมันจะแปดโมง
เจ็ด
8 โมงยังพอมีเนาะพ่อเนาะ
แปดโมงกว่าๆจ้ะ
อะฮะ
แต่ถ้าเทศกาลแปดโมงกว่าๆหมดแล้วคนก็จะมาแบบ
หมดแล้ว
แห่ดาว ออกพรรษา
โอ้งานแก่ดาวงานเออ
แห่แห่ดาวในจักมือคะ
แห่ดาวนี่หลายมื้ออยู่นะ
โอ้ส
โอ้สามมือโอ้สวยจังเลยปากหม้อไข่
วยๆๆๆ อ๋อ
อันนี้หม้อไข่ดาว
ดาว
อันนี้ก็เลยแล้วแต่คนที่เอาแบบไข่สุกไข่แบบเป็นลาวาอะไรประมาณนี้ แล้วแต่บางคนเขาก็ชอบแบบ
มีหลายแบบเลยเนาะ
ละเอาไข่สุกไข่ลาวา
ไข่สุกไปเอาแบบสุกหรือไปเอาแบบลาวาแบบนี้
น่ากินมากเลยค่ะ
สวยจริงๆเนาะรักษาไว้แม่เนาะ30ปีแล้ว
แม่นก็ก็รักษาไว้
30 ปีนี่เอ่อ
สูตรเวียดนามโดยตรงเลยเนาะ
อยู่
ตั้งแต่
แม่น
คุณคุณยาย
เมื่อกี้ที่แม่บอกเนี่ยไอ้ขนมอะไรนะแกดุ๊กแกดึกเนี่ยโอ้เป็นตาเห็นเนาะ
เออ แม่นโอ้ยคักขนาดมันบ่ค่อยมีไผเฮ็ดนะ
คุณคุณยายอ่ะมาจากเวียดนามเลยนะคะ
บ่ค่อยอันนั้น แม่แม่ค่ะ
รักษาไว้เออ
คุณแม่เออ
แต่ฉันแต่ฉันหันอยู่นี้ได้อยู่นี่แต่ฉัน
แต่ว่าต้นตำรับ
ก็เดี๋ยวขอนิดหนึ่งนะครับอาขอ
สวยจังเลยนะ
เอาเลยครับเอาเลยต่อเลย
ปากหม้อไข่ดาว
อาปากหม้อไข่ดาวเอาละ
จ้ะอันนี้ล่ะ
อา
อันไข่ดาวเนี่ยเราจะขายสามสิบบาท
30บาทอาอุดหนุนอุดหนุนเลยอา
ขอบคุณหลาย ๆ
ขอบคุณครับ ซื้อจริงทานจริงนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าอร่อยมากๆเลยนะครับ ทั้งปากหม้อญวนสูตรธรรมดา ปากหม้อไข่ม้วน แล้วก็ปากหม้อญวนไข่ดาวครับ นี่เลยครับ ราคาก็ประหยัดและราคาถูกมากๆนะครับ ห่างจากสกลนครเพียงแค่ 20 กิโล ไปคุ้มค่าแน่ๆครับ บ้านท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับ PobDC ภูพานออนไลน์ Business Development Center ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ ภูพาน